สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ข่าวที่ผมฟังมานะครับล่าสุดก็คือประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนนะครับนะได้ชแวบนะครับนะไปเยือนสหรัฐนะครับที่ทำเนียบขาวเข้าพบปะหารือนะครับกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐนะครับ ซึ่งเมื่อผมพิจารณาดูนะครับผมตีความได้สองนัยนะว่า สมรภูมิยูเครนเนี่ยนะครับอาจจะขัดแย้งเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะลดลงก็เป็นไปได้นะครับ เพราะการพบปะกันตัวเป็นๆนะการเจอหน้าเจอตากันระหว่างนะสองประธานาธิบดีนะครับของยูเครนนะครับเซเลนสกี้แล้วก็ ของทางสหรัฐนะครับโจไบเดนเนี่ย เป็นไปได้ว่ามันมีการคุยกันนะในเชิงลึกนะครับในเชิงลับนะแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะนะมีความขัดแย้งนะครับเพิ่มขึ้นนะในสมรภูมิยูเครนเพราะว่า มีข่าวออกมาว่าทางสหรัฐนะครับก็ได้ตัดสินใจส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับ Patriot ซึ่งได้ชื่อว่าล้ำหน้าที่สุดนะครับที่สหรัฐมีอยู่นะซึ่งมันสามารถที่จะ ป้องกันนะครับขีปนาวุธร่อนชนิดต่างๆนะรวมถึงพวกขีปนาวุธที่ทิ้งตัวนะจากพวก ไอ ซี บี เอ็ม ต่างๆนะก็ถือว่าเป็นระบบที่สุดยอดนะระบบหนึ่ง เมื่อส่งเข้าไปในสมรภูมิสมรภูมิยูเครนเนี่ยนะก็อย่างที่บอกนะครับก็เป็นการเผชิญหน้านะโดยตรงกับรัสเซียหรือไม่นะซึ่งทางรัสเซียก็อ้างเช่นนั้นนะครับ เพราะการพบปะหารือกันนะของสองประธานาธิบดีเนี่ยที่ทำเนียบขาวแล้วก็มีการออกให้สัมภาษณ์นะครับแก่สื่อมวลชนด้วยนะครับเป้าหมายสำคัญก็คือเพื่อให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยนะครับมาที่สหรัฐอเมริกานะครับเพื่อจะมา กล่าวสุนทรพจน์นะกล่าวประโยคนะเด็ดๆนะโดนใจ นะเพื่อถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับฟังรวมถึงมาโน้มน้าว นะครับทางด้านสภา คองเกรสนะครับของสหรัฐด้วย นะว่าการต่อสู้นี้เป็นไปเพื่อนะครับเสรีประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้ซึ่งสหรัฐก็สนับสนุนตลอดมา แล้วก็จะสนับสนุนต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น จึงเหมือนกับว่า อันนี้นะครับเป็นพล็อตเรื่องนะครับที่สร้างขึ้นมาให้เห็นว่านะยูเครนเนี่ย นะครับต่อสู้เพื่อเสรีภาพนะของตนเองนะต่อสู้เพื่อ สมรภูมินะครับประเทศชาติของตัวเองนะครับแล้วก็ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยซึ่งทางสหรัฐเนี่ยสนับสนุนอยู่แล้วนะและจะสนับสนุนต่อไปด้วยนะครับทั้งฝ่ายบริหารเองนะคือทำเนียบขาวแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับนะฝ่ายบริหารของประเทศเนี่ยนะในสภาคองเกรสนะครับ เพราะนั้นสื่อที่ออกไปเนี่ยก็ไปทั่วโลกนะหรือเป็นการพูดอย่างง่ายๆคือว่า สหรัฐออกมา back เต็มตัว นะ back ยูเครนเต็มตัวนะให้เผชิญหน้ากับรัสเซีย ด้วยความชอบธรรมนั่นเองนะถ้าเรามองแบบนี้แล้วเข้าใจตรงกันนะครับ และขณะกันเองเนี่ยนะก็มีการออกข่าวนะว่าสหรัฐนะครับก็ตกลงช่วยเหลือยูเครนต่อไป นะครับแล้วก็จะจัดส่งนะครับระบบ ป้องกันภัยทางอากาศนะที่ดีที่สุดระบบหนึ่ง นะซึ่งทั่วโลกจับตาดูอยู่และทางรัสเซียก็ขู่มาว่าอย่าส่งตัวนี้ไปนะระบบ Patriot นะครับถ้าส่งไปเนี่ยจะเป็นการนะครับขัดแย้งเพิ่มนะนะจะเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงนะ แต่สหรัฐบอกว่าไม่สนนะเพราะว่าผมกำลังช่วยเหลือยูเครนนะครับมิตรของผมอยู่นะช่วยเหลือยูเครนเพื่อจะต่อสู้ เอ่อเรียกร้องนะความถูกต้องชอบธรรมนะในการที่ถูกบุกรุกรานนะครับใน บ้านของตัวเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการพบปะเจอกันครั้งนี้เนี่ยนะจึงแปลความหมายได้สองนัยนะครับก็คืออาจจะเห็นในปีหน้า สองพันยี่สิบสาม นะการศึกสงครามในสมรภูมิยูเครนเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นและเป็นการเผชิญหน้า โดยตรงกันมากขึ้นนะครับระหว่างสหรัฐนะกับรัสเซียนะครับ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเขาไม่ได้บอกออกมาหรอกครับเป็นการคุยเชิงลึกนะเชิงลับ นะมันอาจจะมีนะกลยุทธ์ในการนะถอย ลักษณะเจรจาสันติภาพอย่างไรนะจะอาจจะมีเงื่อนไขอะไรอย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนเขาไม่ได้พูดออกมานะซึ่งเราต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ในช่วงปลายปีนี้นะครับมีสี่โปรโมชั่นมานำเสนอกันนะครับโปรโมชั่นแรกน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับก็ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับแถมฟรี Healthy Snack ขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดหรือเป็นถั่วลายเสือออร์แกนิกหรือเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบไวคัมฟลายสองแพ็คนะครับราคาสินค้ารวมของแถมนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแต่ลดพิเศษเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับโปรโมชั่นที่สองสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะครับจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มทำให้หลับสบายนะครับผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แคลเซียมสูงและมีโอเมก้าสามนะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อสามกระปุกจากราคาปกติเก้าร้อยบาทเหลือเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งสามสิบห้าบาทในพื้นที่ห่างไกลแปดสิบห้าบาทนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนมีคุณภาพนะครับโปรโมชั่นที่สามนะครับสำหรับผู้ที่ชอบทานขนมแต่ก็ห่วงใยสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับแนะนำขนมเพื่อสุขภาพ Healthy Snack นะครับ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับชุดเซ็ตหกอย่าง มีถั่วลายเสือนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือคุกกี้เห็ดยามาบุชิตาเกะเห็ดเข็มทองกรอบนะครับกระเจี๊ยบเขียวอบกรอบกล้วยน้ำว้าอบกรอบนะครับหกอย่างนี้รวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสี่สิบ บาทพิเศษเหลือเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับพิเศษสั่งสองชุดแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลฟรีสองกล่องมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับและโปรโมชั่นที่สี่นะครับผู้ที่รักชอบทานกิมจิผักออร์แกนิกรสชาติต้นต้นตำรับเกาหลีนะครับอุดมด้วยโปรไบโอติกไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดโซเดียมต่ำสะอาดปลอดภัยมาตรฐานอย.นะครับจัดเก็บได้สามเดือนกระปุกเล็กขนาดสองร้อยกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามกระปุกปกติสามร้อยหกสิบบาทเหลือเพียงสามร้อยบาท กระปุกกลางขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อยหกสิบ บาท สาม กระปุก ปกติ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ สนใจโปรโมชั่นไหนนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเสริมพิเศษนะครับ ในเทศกาลปีใหม่นี้สำหรับท่านที่ต้องการซื้อของฝากของขวัญให้แก่ญาติสนิทมิตรสหายนะครับ เมื่อท่านซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาโปรโมชั่นนะครับ สนใจติดต่อโทรหรือแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมนะครับ ต้องขอขอบคุณนะทุกการสนับสนุนจากทุกท่านต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์นะครับ และช่องผมมาณที่นี้นะครับ ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ